หนิงปณิตานะคะแจ้งสถานะค่ะอั้มกับไฮโซพกนะคะหลังจาก unfollow IG กันไปค่ะลั่นนะคะว่าอยู่แบบนี้ก็ดีนะคะมรดกนั้นให้น้องมายูกับนิรินค่ะ เผยนะคะสถานะล่าสุดค่ะของสาวอั้มพัชราภานะคะกับไฮโซพกค่ะทำเอาแฟนคลับกองเชียร์นะคะใจไม่ค่อยดีค่ะเมื่อเห็นนางเอกซุปตาคุณอั้มนะคะ unfollow Instagram ส่วนตัวของไฮโซพกพรประภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเอานะคะหลายคนค่ะอดสงสัยไม่ได้นะคะโดยล่าสุดค่ะผู้จัดการละครนะคะแล้วก็นักแสดงสาวหนิงปณิตาค่ะได้ให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีที่ชาวเน็ตค่ะแอบสังเกตนะคะว่าสาวอั้มค่ะไม่ได้ follow IG ของไฮโซพกแล้วนะคะในฐานะเพื่อนรักนะคะหนิงก็เผยว่าส่วนตัวค่ะไม่ทราบว่า unfollow หรือไม่นะแต่จากที่ได้คุยกันกับอั้มเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งคุยกันเรื่องทำบุญนะคะก็ยังปกติดีนะคะคิดว่าทุกคนนั้นห่วงแม่หมดนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะโดยเธอบอกค่ะว่าแม่ก็คือแม่นะคะเขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีคิดดีกับทุกคนนะคะดีใจแทนเพื่อนนะคะที่ทุกคนนั้นเป็นห่วงค่ะแต่หนิงเองนะคะก็คุยล่าสุดกับเพื่อนนะคะก็ยังมีความสุขอยู่นะฐานะเราเนี่ยเป็นเพื่อนค่ะมองว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะคะมรดกก็เก็บไว้ให้มายูกับนิรินค่ะเพราะว่าแม่มีเยอะนะคะเพื่อนสนิทก็พูดติดตลกนะคะประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะที่เพื่อนสนิทค่ะของคุณอั้มนะคะคุณหนิงปณิตาค่ะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะก็ขอขอบคุณค่ะข้อมูลจากข่าวสดค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า